สวัสดีค่ะ ทาง Summoner War จัดแคมเปญ CSR ชวนไปมูลนิธิบ้านคนพิการที่สาขาบางเลน จังหวัดนครปฐม วันที่ 21 พฤษภาคมนี้
ใครที่สนใจนะครับผมสามารถไปร่วมลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ครับผม โดยรับจำนวนจำกัดแค่ 100 คนเท่านั้นนะฮะ
จะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆจากทาง Summoner War นะ ใครที่อยู่ใกล้ๆก็อย่าลืมลงทะเบียนไปช่วยน้องหมานะครับ น้องหมาน้องเหมียวในงานกันด้วยนะครับผม
ทุกคนที่ไปจะได้เสื้อยืดสุด limited และพวงกุญแจน้อนเหมียวชวนฝันในงาน
ในงานยังมีจับ lucky draw นะฮะ figure น้องล่มแสงสุดสวยแล้วก็ดีเคมืดด้วยนะฮะ อย่างละ4รางวัล
นอกจากได้บุญแล้วเนี่ยยังได้ของที่ระลึกสุด limited ด้วยนะ
วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ใครที่ลงทะเบียนแล้วไปเนี่ยยังไงก็คอมเมนต์บอกกันบ้างแล้วกันนะ อย่าลืมถ่ายภาพมาอวดกันด้วยนะครับ
ก็ใครไปงานก็เจอผมได้ที่งานนะฮะ